สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูเรนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาอธิบายเรื่องคำเป็นคำตายให้นักเรียนฟังนะคะคำเป็นคำตายก็คือการจำแนกคำนะคะ ตามลักษณะที่ใช้ระยะเวลาการออกเสียงที่ต่างกันค่ะ เรามาดูกันที่คำเป็นก่อนนะคะว่ามีลักษณะอย่างไร คำเป็นนะคะก็คือคำที่พยัญชนะผสมกับสระเสียงยาวสระเสียงยาวก็ได้แก่สระพวกสระอาสระอีสระอูสระเอเป็นต้นนะคะก็คือสระที่เราสามารถออกเสียงยาวๆได้อย่างเช่นสระอาเห็นไหมอา ออกเสียงยาวได้เลยสระอีแบบนี้เป็นต้นนะคะซึ่งพยัญชนะผสมกับสระเสียงยาวในมาตราแม่กอกานะคะแม่กอกาก็คือมาตราที่ไม่มีตัวสะกดนั่นเองค่ะเช่นคำว่ามา ดูปูเวลาปีแบบนี้นะคะเป็นต้นค่ะอย่างที่สองนะคะก็คือคำที่พยัญชนะผสมกับสระอำไอไม้ม้วนไอไม้มลายสระเอาเช่นคำว่าจำน้ำใช่เผ่าเสาไปอย่างนี้นะคะเป็นต้นค่ะ คำที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กงกล กลมเกยเกิล เช่นคำว่าจริงกินกำสาวฉุย อย่างนี้ก็เป็นลักษณะของคำเป็นนะคะวิธีการจำนะคะนักเรียน ให้นักเรียนท่องคำว่านมยวงค่ะนมยวงมาจากไหนนมยวงก็มาจาก เอามาตราตัวสะกดในคำเป็นนะคะมาประกอบกันจนเป็นคำว่านมยวงก็คือนอหนูมาจากมาตราแม่กลมอม้ามาจากมาตราแม่กลม ยอยักษ์มาจากมาตราแม่เกยวอแหวนมาจากมาตราแม่เกลและงองูมาจากมาตราแม่กงค่ะรวมกันเป็นอะไรคะเป็นนมยวงนั่นเองค่ะจำไม่ได้นะคะ นมยวงนะคะก็คือมาตราที่อยู่ในคำเป็นค่ะ วิธีจำอย่างที่สองนะคะดูง่ายๆเลยคือถ้า คำนั้นไม่มีตัวสะกดนะคะคำเป็นจะประสมด้วยสระเสียงยาวอย่างที่บอกค่ะสระเสียงยาวคือสระที่เราสามารถออกเสียงทอดยาวๆได้นะคะอย่างเช่นสระอาสระอีสระอูสระเอแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นต้นค่ะยังมีสระเสียงยาวอีกให้นักเรียนลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ค่ะเรามาดูกันที่ คำตายนะคะคำตายก็คือคำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้นค่ะ สระเสียงสั้นนี่ว่าอย่างเช่นสระอะสระอิสระอุเห็นไหมคะนักเรียนจะออกเสียงได้สั้นๆอะเทียบกับสระเสียงยาวอา อะเห็นไหมคะแตกต่างกันเลยแล้วก็อย่างที่สองนะคะก็คือคำที่สะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่กก กด กบค่ะวิธีการจำนะคะมีลักษณะคล้ายๆการจำของ คำเป็นเหมือนกันค่ะก็คือเราแค่เปลี่ยนคำท่องนะคะจากคำเป็นคือนมยวงใช่ไหมคำตายแน่นอนก็คือกบฏกบฏมาจากไหนก็จะมาจากมาตราตัวสะกดนะคะ แม่กกแม่กดแม่กบนะคะเราจำง่ายๆเราเอามาทำเป็นคำค่ะก็คือกอไก่นะคะมาจากแม่กก บอใบไม้มาจากแม่กบ แล้วก็ดอเด็กมาจากแม่กดนะคะ นี่ค่ะก็เลยกลายเป็นคำว่ากบฏนะคะก็คือมีตัวสะกดในมาตราแม่กกกบกดนั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าคำคำนั้นนะคะไม่มีตัวสะกดนะคะคำตายต้องประสมด้วยสระเสียงสั้นค่ะก็คือสระที่ออกเสียงสั้นๆอย่างที่คุณครูได้บอกไปข้างต้นนะคะนักเรียน จำง่ายๆอย่างหนึ่งนะคะคำตายกบฏนะคะกบฏก็คือผู้ร้ายนะคะกบฏต้องตายค่ะผู้ร้าย ต้องตายคิดแบบนั้นค่ะ ก็คือกลายเป็นคำตายนั่นเองนะคะหลักการจำง่ายๆคุณครูอธิบายไปพอสมควรแล้วนะคะแต่อยากให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นคุณครูก็ได้มีคลิปเพลงประกอบการสอนนะคะจากคุณครูชินดาว TikTok ค่ะตอนนี้ดังมากเลยนะคะอยากให้นักเรียนได้ดูกันเพื่อที่จะทำให้นักเรียนนะคะเข้าใจในเรื่องคำเป็นคำตายได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นค่ะหวังว่านักเรียนนะคะคงได้รับความรู้ในเรื่องคำเป็นคำตายอย่างเต็มเปี่ยมแล้วนะคะวันนี้ถ้ามีอะไรสงสัยก็สอบถามคุณครูได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
One two one two three ไปอะคำเป็นคำตายคำเป็นคำตายคำเป็นคำตายทำไมมันงงอย่างนี้ เรียนมาตั้งหลายปีเรียนมาตั้งหลายปีเอาดีๆไม่รู้เลยไม่รู้เลยไม่รู้เลยทำไมมีคำแบบนั้น อ๋อเอามาพันใช่ไหมอ๋อเอามาพันใช่ไหมพันวรรณยุกต์ครบไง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 อ๋อมันเป็นแบบนี้ ยังแยกไม่ได้อะยังไงอะดูเซดูหน้าดูหลังดูขวาดูซ้ายจำไว้นะหากดูว่ามีพยัญชนะไทยง่ายได้นมยวงนั่นคือคำเป็นกบฏคำตายต้องตายเสียดายไม่มีตัวสะกดทำไงให้นางนิ่งๆดูสระที่มีสระสัญญาวให้ดูดีๆให้บอกว่าเสียงสระไม่มีเฮ้ยต้องดูอีกทีแต่หากเสียงสั้นคำตายครับพี่สระเสียงยาวคำเป็นเข้าที่ไอไอเอาคำเป็นเมาที่คำเป็นคำตายมันไงยังไงยังไงยังไงทำไมมันงงอย่างนี้ทำไมมันงงอย่างนี้เรียนมาตั้งหลายปี3 ปี 4 ปี 5 ปี 6 ปีเอาดีๆไม่รู้เลยไม่รู้เลยไม่รู้เลยทำไมมีคำแบบนั้นทำไมมีคำแบบนั้นอ๋อเอามาพันใช่ไหมอ๋อเอามาพันใช่ไหมพันวรรณยุกต์ครบไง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 อ๋อมันเป็นแบบนี้ อะคำเป็นคำตาย